สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะเช้าบ่ายวันที่หกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ ห้าก่อนนะคะพี่น้องคะเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ห้านะคะพี่น้องคะใจให้เด่นรอบเช้าหกและห้า เด่นรอบบ่ายศูนย์และเก้านะคะวันนี้ เข้าอยู่นะคะแต่ว่า เก้ามาเข้าของรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะรอบเช้า บนมาห้าเก้าเจ็ดล่างเจ็ดหกนะคะ เข้าเด่นหกเข้าคู่หกเจ็ดนะคะคู่ตัวเด่นไม่มานะคะเก้า เก้าของรอบบ่ายมาเข้ารอบเช้านะคะรอบเช้าบนมาศูนย์ห้าสามล่างสามสองนะคะพี่น้องคะ มาเข้าห้าของรอบเช้านะคะสำหรับรอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะเสียดายนะคะถ้าใครวิ่งรูดสี่ตัวก็น่าจะได้รอบเช้าทั้งหกและเก้านะคะ มาต่อนะคะวันที่หกค่ะสถิติจะมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องคะ วันที่หกนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ สามและสองค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะสามสอง สามหนึ่ง สามเก้า สามเจ็ด สามหก สามห้านะคะสองค่ะพี่น้องคะ สองสอง สองหนึ่ง สองห้า สองเก้า สองหก สองเจ็ดนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับรอบเช้ามาต่อรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ รอบบ่ายเด่นอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะสองสอง ไม่ใช่นะคะพี่น้อง สองสามนะคะสองสองใจจับแล้วนะคะ สองสาม สองหนึ่ง สองศูนย์ สองห้า สองสี่ สองเก้านะคะ หนึ่งนะคะพี่น้องหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งเก้านะคะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะสามสองสองหนึ่งนะคะ วันนี้เลขจะน้อยตัวนะคะใจขออนุญาตจับเพิ่มนะคะสามสองค่ะ สามหนึ่ง สามห้า สองก็สองสองสองหนึ่ง สองเก้านะคะ สองด้านล่างสองสามสองหนึ่งค่ะ หนึ่งก็หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งสองนะคะใจขออนุญาตจะเพิ่มหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะชอบหรือเปล่านะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็คือเลขห้าและเลขศูนย์นะคะ เบิ้ลประจำวันก็คือเบิ้ลห้าห้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ชอบนะคะพิจารณาดูได้เลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบวิ่งรูด ตัวเลขสามตัวนี้นะคะเพราะว่าสองซ้ำ สาม สอง หนึ่งสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชควันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ